สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่รายการ Sawasdee Thailand
ใช่แล้วเป็นแบบนี้นะ เป็นประจำเจอเราจริง ๆ ก็ไม่ใช่เราใช่ไหมไม่ใช่ทีซีหลิงและทีซีก้าทุกวัน
ใช่
แต่ว่าจะมีทีซีมาให้บริการ เขาเรียกว่าเป็นบริการแบบดีๆ <laughs> ข้อมูลดีๆ แบบนี้ตลอดเลย1ชั่วโมงแต่1ทุ่มตรงถึง2ทุ่มตรงนั่นเอง
บริการรับส่งความรู้
ใช่
และข้อมูลการท่องเที่ยวอีกมากมายแบบไม่คิดค่าบริการ
และความสุข ใช่แล้ว นั่นแหละแค่เปิดมาเจอเราแบบนี้เลยนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลย
<laughs> นะครับ ครับ ครับซึ่งในอาทิตย์นี้เราก็ดูแลจนถึงวันศุกร์นะครับนี่ก็กลางอาทิตย์แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีเรื่องราววาไรตี้อัปเดตอะไรกันอีกบ้างนะครับด้านล่างก็อย่าลืมนะครับเข้าไป
อืม
follow ไปกดไลค์กันได้นะครับที่ Travel Channel Thailand แล้วก็ทาง Instagram กด follow ได้เลยมีรูปมีข่าวสารต่างๆมากมายครับ
ใช่แล้วและท้ายรายการเหมือนเดิมซูเปอร์เกมโทรมานะ 021673193 เล่นเกมแล้วมีของรางวัลดีๆ ค่ะ gift set จาก TOT รับไปเลย
มาแจกอีกเพียบเลยนะครับก็ลุ้นกันว่าวันนี้เราแจกอะไรกันนะฮะแต่ว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในช่วงแรกช่วงนี้นะครับในช่วง
สวัสดีหน้าหนึ่งค่ะ
สวัสดีหน้าหนึ่ง
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยข่าวของเราเนี่ยมีแต่เรื่องแบบอัปเดตที่มันล้ำโลกล้ำแบบล้ำสมัยมากๆนะ
ข่าวแรกนี่ล้ำโลกจริงล้ำไม่ถึงอวกาศ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องแรกนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คืออเมริกาใช่ป่ะเขาจะมีบริษัทหนึ่งเขาชื่อ Virgin Galactic ซึ่งเป็นบริษัทที่ชอบพัฒนาในเรื่องการเดินทางไปอวกาศนั่นเองเขาได้พัฒนานี้แหละ
ครับ
Virgin Galactic ซึ่งเป็นยานอวกาศเชิงพาณิชย์ที่สำเร็จแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็ก้าวไปอีกขั้นนะครับด้วยการปล่อยเครื่องบินความเร็วนี้มันเหนือเสียงนะครับสู่อวกาศสำเร็จเป็นครั้งที่3แล้ว
ใช่แล้ว
คือต้องบอกว่ายานเขาเป็นคนคิดแล้วก็เป็นยานลำแรกที่บินไปได้แต่ว่าเขา test drive มาแหละอารมณ์แบบซ้อมมาหลายรอบแล้วนี่เป็นครั้งที่3แล้วนะครับตั้งแต่ที่เซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะครับเขาเป็นเจ้าของเนี่ยที่ได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่ปี
ใช่ค่ะ
2004 แล้วว่าเขาจะเป็นคนที่จะทำเครื่องบินนะไม่ใช่ยานอวกาศเขาจะทำเครื่องบินที่มันบินขึ้นไปในอวกาศให้ได้
อ๋อโอเคอ้าวอันนี้แหละก็เพื่อรองรับรู้เลยว่า
อ๋อ
target customer หรือลูกค้าเนี่ยก็คือลูกค้าที่กระเป๋าหนักที่อยากท่องอวกาศสักครั้งนี่เอง
ครับ
มาดูอัตราค่าตั๋วดีกว่า คุณคิดว่าอยู่ที่เท่าไหร่กล้าคิดว่าอยู่ที่เท่าไหร่
มันก็ต้องสักเดี๋ยวนะอย่างสมมติตอนนี้นั่ง business class first class มันก็เป็นหลักแสนใช่ไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นไปหลักล้านอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้อง
ล้านต้นๆอ่ะสมมติ
ไม่ใช่ล้านต้นๆอันนี้นะ <laughs> การขึ้นไปดูอวกาศแล้วลงมายังพื้นโลกเนี่ย
เดี๋ยวนะ ครับ
มีราคา 8,200,000 บาท
โอ้
หรือประมาณแบบ
โอ้ my god
250,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว
มันจะ10 ล้านแล้วนะ
ใช่เกือบ 10 ล้าน <laughs> แล้วตอนนี้มีคนจองไปแล้วว่า 700 คน
โอ้โห คือมีคนจองแล้วว่าเดี๋ยวถ้าอีกเครื่องบินที่มันบินไปอวกาศได้ไปชมวิวได้เนี่ย
เออ
มันเสร็จขึ้นมา 700 คนนี้จะเป็น 700 priority line
ใช่แล้ว
ที่แบบสามารถไปนั่งได้ก่อนใครเพื่อนเลยเพราะจองไว้แล้วนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โดยที่ยานอวกาศ Virgin Galactic Spaceship 2 เนี่ยนะครับ ก็ที่บอกว่าเป็นยานอวกาศที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ เป็นครั้งแรกคือแบบเอาไว้ท่องเที่ยวหรือว่าไว้แบบเป็นธุรกิจอะไม่ได้เป็นเพื่อแบบทางวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็สำเร็จด้วยการทดลองบินออกไปเนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้เขาเติมส่วนหางเข้าไปเป็นส่วนกันความร้อน ก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้ว บินไป 3 รอบแล้ว 2 รอบแรกไม่ได้กันความร้อนเลย <laughs> เพิ่งมาเติมเข้าไปรอบที่
เอ อ
3 นะครับ มันก็เป็นการเหมือน
ใช่
test drive ของเขาแหละ เขาอาจจะ
ใช่แหละ
บินไปปุ๊บ 2 ครั้งแรกหางไหม้กลับมาเลยแบบนี้ ก็เลยเติมเข้าไปเรื่อยๆจนครั้งนี้แหละครับ
อืม
ครั้งที่ 3 บินไปแล้ว เขาเรียกว่า บรรลุเป้าหมายทั้งหมดแล้ว คือไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้ว
ใช่แล้วซึ่งอันเนี้ยบอกแล้วเป็นครั้งที่ 3 ก็คือเขาต้อง concern หรือว่าต้องระวังเรื่องความปลอดภัยมากๆ เพราะฉะนั้นอันที่
มาก
3 นี้เขาจะดูเรื่องอะไรบ้าง คือจะเป็นเรื่องการควบคุมการตอบสนองของยานและ
ครับ
ทดสอบชั้นป้องกันความร้อนที่เพิ่งติดตั้งเข้าไปเองที่กล้าเพิ่งบอกไปให้ดูว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยส่วนหางมันจะไม่ไหม้ไปก่อน
ครับ อืมอืม
เพราะพอแบบเราขึ้นไปที่อวกาศแล้วมันจะมีแรงเสียดสีเยอะ
เยอะ
นะคะ นั่นเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยานอวกาศเนี่ยมีความเร็วที่เร็วกว่าเสียงกว่า
ตอนนี้มัน
1.4 เท่า
คือมันเร็วมากแล้วนะเพราะว่า
เร็วกว่าเสียงอ่ะ
คือเครื่องบินที่วิ่งกันปกติก็ 400 กว่ากิโลมันก็หนีศูนย์แล้วก็วิ่งลอยขึ้นไปได้แล้วใช่ไหมครับมีแรงแบลูรี่เลยของมันนั่นแหละแต่ว่านี่มันเร็วกว่าเสียงอีกอะครับเร็วกว่าเสียงขึ้นแล้วเสียงแล้วเราพูดใช่ไหมครับพูดเสร็จมันถึงหูอีกคนหนึ่งเลยอะนี่มันเร็วกว่าเสียงอีก
ใช่ ค่ะ อืม
1.4 เท่าอะคือต้องเอาความเร็วนั้นคูณ 1.4 เข้าไปอีกวันนี้มันแบบ มากๆเลยนะมันฟึบอย่างนี้เลยอะ
อืม ใช่แล้วริชาร์ดแบรนสันเขาบอกว่าเนี่ยโครงการเนี้ยเขาออกมาตอนต้นปี
ครับ
เพราะว่าจริงๆ เริ่มปีใหม่ๆ แบบนี้ก็ควรจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ออกมาเพื่อสร้างความสุขของเรานั่นเอง แล้วเขาคิดว่าเขาและลูกทั้งสองคนอยากเป็นคนและลูกค้ากลุ่มแรกที่ขึ้นไปในอวกาศด้วยนะคะนี่
นะก็แน่นอนก็เขาเป็นแบบเป็นต้นไอเดีย
ใช่
เขาก็หวังว่าเขาจะพาลูกชายเขาเหมือนขึ้นไป celebrate ในความสำเร็จในการสร้างขึ้นมาได้
อืม อืม
นะครับเป็นกลุ่มแรกเป็นทริปแรก
ทริป ใช่แล้วแล้วทริปนี้เวลาไปเนี่ยคุณจะเห็นอะไรบ้างพอขึ้นไปคุณจะเห็น horizon หรือว่าเส้นขอบฟ้าเส้นที่แบบ
อ่ะ ครับ
โลกและอวกาศมันอยู่แบบติดกันอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเห็นได้ก่อนที่จะลงมาสู่พื้นโลกนั่นเอง
ใช่ มันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะปกติ Horizon หรือ Skyline แล้วเราเห็นมันจะเป็นพื้นดินกับฟ้าแต่ว่าเนี่ยการนั่งเครื่องบินนี้ขึ้นไปของ
ใช่
Virgin Galactic เนี่ยมันจะเห็น Skyline อีกเส้นหนึ่งที่เป็น
อืม
ฟ้ากับอวกาศ
ใช่
โอ้ my god มันเท่ขนาดนั้นนะมัน8
เอ อ
ล้านอะเนาะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ย special กว่านั้นคือขึ้นไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะสามารถสัมผัสถึงสภาพไร้น้ำหนักได้ด้วย
ครับ
สภาพที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงอยู่ถึงประมาณ
อ๋อ
2-3 นาที
ครับ
อันนี้ก็เป็นบริการดีๆ เป็น service ดีๆ ซึ่งถ้าคุณมีเงินวัน8,200,000 บาทย้ำอีกที สามารถจองได้เลยเพราะเขาแบบออกมาปั๊บก็จองเลย เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าเขาเนี่ยเปิดให้จองแล้วเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ นะฮะก็ที่บอกว่ามันแรงโน้มถ่วง 2-3 นาทีเพราะว่าเขาบินสูงขึ้นไปประมาณ 1,040 กิโลเมตร
อืมใช่
เขาก็เลยเหมือนอารมณ์แบบกัปตันจะพาไปบินเฉียดให้มันเหมือนแบบเราได้เหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆแบบนี้ให้
อ่า
2-3 นาทีแล้วค่อยบินกลับลงมานะครับซึ่งตะกี้ที่บอกพี่หลิงบอก700คนนั้นจองไว้หมดแล้วบางคนจ่ายเต็มแล้วนะ
ใช่ ถูก อ่า
โดยที่เครื่องบินยังไม่เสร็จอ่ะ จ่ายไว้แล้วว่าฉันจะไปกับคุณฉันเชื่อคุณมันเขาเรียกว่ามันเป็นการซื้อแบรนด์ royalty ใช่ไหม
และซื้อความสุขดีกว่าซื้อความแปลกใหม่ในชีวิตและซื้อความเป็นที่หนึ่งที่คนในโลกเลยนะไม่เคยมีโอกาสได้ไปแต่ฉันเนี่ยแหละจะเป็นกลุ่มแรกและคนคนแรกที่แบบได้ขึ้นอวกาศอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ใช่นักอวกาศเนอะปะไม่ต้องมีความรู้เรื่องว่าเอ้ยขึ้นไปต้องทำยังไงแค่นั่งเฉยๆแล้วเข้าไปดูว่าเฮ้ยดีไม่ดีมองลงมาจะเจอกำแพงเมืองจีนหรือเปล่าที่เมืองจีนนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ เออ อ่า เออ นะถ้าจังหวะโลกมันหมุนไปตรงนั้นพอดี
นี่ ใช่แล้ว
นะฮะนี่คือข่าวแรกที่มันล้ำโลกล้ำสมัยไปเกินกว่าที่เราจะจินตนาการแล้ว
อ่า
นะครับแล้ว700คนนั้นก็บ้ามากๆ
อืม
<laughs> มาต่อกันดีกว่าที่ข่าวที่2นะครับข่าวนี้เป็นเรื่องราวของ มันเป็นต้องบอกว่าเป็นความสุข มากๆมันเป็นน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่า feel good ได้อย่างหนึ่งเลย
อ่า
นะครับเมื่อวันที่12มกราคมที่ผ่านมานะครับประชาชนในมหานครนิวยอร์กนะครับประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คนนะครับเขาได้เข้าร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่า No Pants Subway Ride ตรงตัวครับ No Pants ก็คือไม่มีกางเกง
เฮ้ย
Subway Ride ก็คือนั่ง Subway
อ่า
นั่ง Subway แบบไม่มีกางเกงนั่นเอง
ค่ะ
นะครับหรือชื่อภาษาไทยคือว่า นี่อีกสองคนนี้ก็จะช็อกนะฮะวันถอดกางเกงขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินประจำปี 2014 นะครับเมื่อวันที่
เออ นี่
12 มกราคมที่ผ่านมา
นั่นแหละแล้ววันนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ยเกิดขึ้นกว่า 60 เมืองในประเทศมากกว่า 25 ประเทศเลยที่เข้าร่วมเวลาคนถอนเนี่ยคนเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนโรคจิตหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แต่แค่เกิดขึ้นแค่วันนี้เนาะเมื่อกี้บอกแล้วมี
เป็นโรคจิต เป็น sex harassment อะไรบนนี่หรือเปล่า
60 เมืองมีหลายประเทศตัวอย่างเช่นอเมริกาก็มีอังกฤษเยอรมนีฮ่องกงออสเตรเลียเบลเยียมนะคะอิตาลีหรือกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสบัวโนสไอเรสค่ะที่อาร์เจนตินาหรือว่าซิดนีย์ที่ออสเตรเลียเขาก็ทำด้วยนะหรือคนจีนก็ทำที่กรุงปักกิ่ง
ฮ่องกง แล้วก็มีฮ่องกงด้วยเขาทำกันเหมือน่กันซึ่งแม้ว่าในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือช่วงนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิมันจะลงต่ำมากมันจะหนาวมากนะครับแต่ว่าก็มีหนุ่มสาวนี่แหละด้วยความที่เขาร่วมกับโครงการนี้นะครับก็นะ
นี่ใช อ่าฮะ อืมเอ
มั่นใ <laughs> จในส่วนทรงนะครับและแก้มก้นก็เลยถอดกางเกงท้าหน้าหนาวขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแบบนี้กันแบบไม่สะทกสะท้านกับอากาศหนาวเลย
อ เออ ใช่แล้วซึ่งจริงเขาก็ได้
นะครับ
feedback ดีนะถ้าคนร่วมถึง 3,000 ถึง 4,000 คน
ครับ
นะคะมาดูกิจกรรมนี้ดีกว่ากิจกรรมนี้ ริเริ่มโดยคนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Improve Everywhere มีวัตถุประสงค์เพื่ออยากจะทำเรื่องฮาๆน่าจะใส่สีเขียวก็ได้จะใส่แบบแพนส์หรือว่ากางเกงในเนี่ยจะใส่เป็นส
เอีอเลิศเนาะ
แบบสีสันมากๆหรือว่าเป็นสีรุ้งอะไรก็ได้แล้วแต่เราเขาจัดขึ้นเพื่ออยากให้ทุกคนแบบเรียกเสียงหัวเราะหรือว่าหัวเราะออกมาหรือว่าแม้กระทั่งให้คุณแบบแปลกใจให้คุณตกตะลึงกับผู้ที่พบเห็นคุณเนี่ยเวลาใส่อย่างนั้นนั่นเอง
อืม อ่า อ๋อ ใช่ซึ่งชื่อโครงการนี้นะครับก็คือ improve everywhere ก็คือ improve แปลว่า พัฒนาให้มันดีขึ้นแก้ไขให้มันดีขึ้นนั่นเองอันนี้ในที่นี้ก็อาจจะแบบแก้ไขความคิดทัศนคติของเราให้มันบวกขึ้นให้มันเป็นโลกที่มันน่าอยู่และมีความสุขขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนั่นเอง
พัฒนา ค่ะ เออ อ่ะฮะ ค่ะ นั่นแหละ
ซึ่ง คนที่เขาเชิญเข้ามาเนี่ยก็แล้วแต่ความสมัครใจคือมันมีเหมือนเป็นแบบเขาเรียกองค์กรอะ ที่มันเขารู้กันในหมู่ของพวกเขา
อืม อ่ะฮะ
แล้วใครที่จะไปเข้าร่วมเขาก็ไม่ได้บังคับครับใครสมัครใจ
ค่ะ
volunteer เป็นอาสาสมัครก็ร่วมกิจกรรมกับเขาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ
ใช่แล้ว
เนี่ยแล้วพอเราไปร่วมโครงการแต่ก็มีคนถ่ายรูปเองแล้วเขาจะรู้ว่าที่เมืองนี้อ๋อสมาชิกของเราปฏิบัติหน้าที่แล้ว
เออ เออและโครงการนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นนะมีคนถ่ายรูปเต็มเลยจุดนี้นะก็โครงการนี้ไม่ได้จัดขึ้นแค่ในแบบ
ครับ
subway หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเท่านั้นแต่ว่าที่สวนสาธารณะก็มีร้านอาหารด้วยคือรวมๆแล้วเป็นสถานที่สาธารณะที่เขาเนี่ยจะมาร่วมทำกันนั่นเองแล้วเขาก็แบบเตรียมกันว่าถ้ามีใครนะเข้ามาถามว่าเฮ้ยทำไมถอดกางเกงอ่ะ
ครับ ทำไมคุณถอดทำไม
ก็ให้ตอบว่าอ๋อลืมใส่มา หรือว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่อ่ะเฮ้ยโป๊อึดอัดอะไรไม่อยากใส่หรือว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนั่นเองแล้วก็มีคนน่ะทำกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากนั้นเตรียมกันอีกว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนตามที่สาธารณะให้คิดซะว่าแบบฉันใส่กางเกงหรือใส่กระโปรงหรือใส่อะไรอยู่แบบอย่าทำท่าเขินอายเคอะเขิน
เดี๋ยวนะ ให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเขา
เออ
แบบนั้นให้มันรู้สึกแบบ feel แบบชิลๆคนเขาจะได้ไม่สังเกตความแบบเขินอายของเรา
นั่นแหละ เออ
นะฮะอ่ะ
กล้าทำไหมอ่ะ
ไม่
ไม่กล้าใช่ปะ
<laughs> จะดีเหรอครับ
เออคนนี้อาจจะกล้าเอาไม่รู้
อ่ะเอาเลยไหมเดี๋ยวเนี่ย16แล้วกันอ่ะพรุ่งนี้
โอเคมา3 2 1เอา
<laughs>
เอาเหรอ โอเคโอเค
ถอดเลย
เอางั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน
นะ อ่ะก็สนใจเข้าไปร่วมโครงการได้ Improve Everywhere นะครับคุณก็อาจจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกนะครับที่ได้ถอดกางเกงขึ้น MRT จากสถานีหัวลำโพงวิ่งไปถึงบางซื่อ
อืม
นะครับแล้วก็ให้คนเขาได้ทึ่งกันทั้งสถานี
ใช่หรือว่าจะเริ่มโครงการนี้ก็ไปเริ่มก่อนแต่อย่ามาเริ่มที่เมืองไทยเพราะไม่งั้นเนี่ยตำรวจจับแน่นอนนะคะเออนั่นแหละ
นะครับเขาจะไม่เข้าใจว่าเป็นโครงการอะไร
ใช่แล้วโอเคอันนี้เป็นข่าวแบบสวัสดีหน้าหนึ่งที่แบบ
นะครับ
in trend มากๆเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตให้คุณอีกในช่วงหน้าค่ะ
ครับ Up to date.